โอ้เรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลาป่วนหญ้าแพงโกล่าป่วนสาระขี่ม้าแอลป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะดูแล้วนะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้นะครับจะมาคุยกันในเรื่องนะครับการต่อท่อกาลักน้ำนะครับก็มี FC ถามมาว่าพี่แนะนำแล้วทำไมพี่ไม่ทำอย่างที่พี่พูดนะครับเพราะว่าผมแนะนำให้แต่ละท่านเนี่ยก็คือ ต่อเจ้าตัวเนี้ยลงแบบต่ำๆนะครับไม่ต้องตั้งสูงแบบนี้นะครับอันนี้สูงมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสูงยังไงนะครับมันตั้งเป็นฉากแบบนี้เลย ทีเนี้ย ผมจะจัดการละนะครับวันนี้นะครับก็จะทำให้ทุกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์พยานว่า ผมนะครับจะแก้ให้ดู <laughs> ไม่ใช่หรอกมันเริ่มว่างนะครับตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์งานในไร่เยอะนะครับก็เริ่มมีเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะจ๊ะ และที่สำคัญนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะอย่าลืมนะครับเข้าไปในช่องและดูใน playlist ของกาลักน้ำนะครับดูตั้งแต่ EP 1นะครับมันก็จะมีความรู้ต่างๆที่มีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำนะครับการต่อท่อนะครับ อันเนี้ยมันเป็นข้อผิดพลาดนะครับที่ผมเล่าให้ฟังคือผมฟังจากเขามาแล้วก็มันเป็นความรู้ที่ผิดนะครับเพราะว่าน้ำจริงๆเนี่ยระดับน้ำมันไม่ได้วัดจากตรงนี้นะครับเพื่อที่ เพื่อที่จะขึ้นไปถึงตรงนู้นนะครับขอบที่ผมนะครับมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้เป็นองค์ความรู้ที่ผมรู้เองโดยตัวเองนะครับนั่งวิเคราะห์เองทำเองแล้วก็ทำได้นะครับสามารถเอาน้ำขึ้นบนนู้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องตัดเจ้าตัวนี้นะครับตัวเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะระดับน้ำไม่ได้กรอกน้ำก็ยากนะครับเดี๋ยวจะตัดตรงนี้นะครับและอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับเปิดหัวออกมาแล้วนะครับที่กรอกน้ำนะครับเดี๋ยวจะตัดให้มันสั้นกว่าเดิมอันนี้มันยาวแป่นเลยใช่ไหม กรอกก็ลำบากนะครับเดี๋ยวจะทำให้มันต่ำกว่าเดิมนะครับแล้วก็ มีแก๊สนะครับ เอามาต้มปลานะครับเพราะเดี๋ยวเราจะวิทน้ำกันพูดเล่นนะครับไม่ใช่อันนี้จะมาต้มนะครับเพื่อที่ ต้มน้ำให้เดือดๆแล้วก็เอาข้อต่อพวกนี้มาจุ่มนะครับแล้วก็เอากลับมารีเมคใช้งานได้ใหม่นะครับก็คือตัด นะครับตัดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเอามาจุ่มนะครับให้กาวมันละลายนะครับแล้วก็ใช้ข้อต่อเดิมนี่แหละไม่ต้องไปซื้อนะครับให้เปลืองตังค์นะครับ อันนี้เราก็จะได้ของใช้นะครับเพราะว่าซื้อใหม่ก็เท่านั้นแหละอันนี้4นิ้วนะครับไม่รู้จะไปใช้กับตรงไหนละมันมีแต่ใช้จุดนี้นะครับก็จะมีแก๊สนะครับที่เอามาต้มนะครับมีกาวนะครับ นี่กาวน้ำนะครับทาท่ออันนี้ก็จะมีกาวที่จะต้องทาข้อต่อก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีแก๊สนะครับแก๊สปิกนิกแล้วก็อันนี้ไว้ต้มน้ำนะครับส่วนถังเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้กรอกน้ำนะครับแล้วก็มีนี่ครับไอเต่าเอาไว้เป็นคู่มือนะครับ <laughs> เป็นลูกน้องโอเคเดี๋ยวผมจะเลื่อยละ โอ้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะจ๊ะตัดสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต่อใหม่ นี่นะครับผมตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปลี่ยนมือให้เจ้าเต่านะครับเป็นคนดึงขึ้นมา ถามว่าทีแรกก็จะช่วยเจ้าเต่าดึงแหละตอนนี้ไม่ช่วยละทีเนี้ยมีคนถามว่านะครับหาผมโกหกบ้างนะครับว่าแน่จริงอ่ะยกหัวมาให้ดูนี่ดูหัวนะ มีหัวกะโหลกไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกคอมเมนต์เกรียนๆนะครับแล้วก็ไอ้พวกปัญญาทึบทั้งหลายนะครับที่เวลาผมบอกให้ฟังนะครับแล้วก็ชอบดูคลิปแล้วนั่งกดข้ามเนี่ยดูไว้ซะนะครับไอ้พวกน้ำล้นแก้วนะครับจะฟ้องร้องผมก็มีหาว่าผมหลอกลวงนะครับจะแจ้งตำรวจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ยิ่งคลิปดังนะครับคนดูเยอะเนี่ยมันก็จะมีคนพวกนี้นะครับเข้ามานะไอ้พวกโลกโลก <laughs> โอเคดูนะครับหัวกะโหลกไม่ได้ใช้จริงๆนะครับแต่ตัวเนี้ยถอดได้ปรับระดับนะครับเพราะว่าการที่จะเอาน้ำขึ้นเนี่ยเราจะต้องถอดแล้วก็ปรับระดับเหมือนที่บอกไปนะครับเพราะว่าน้ำที่เนี่ยมันไม่เสถียรผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นอกจากใช้ความขยันนะครับเป็นตัวตั้งไปลุย และนี่นะครับเป็นจุดที่เราสามารถ ปรับระดับน้ำด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าน้ำในคลองไม่เสถียรเหมือนที่บอกไปนะครับเราก็จะถอดเจ้าตัวนี้ได้เวลาน้ำมันมาน้อยใช่ไหมเราก็ต่อเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับให้มันลึกลง1ตัวนะถอดได้นะ2นะครับคืองวงช้างนะครับ ใหญ่ไหม <laughs> อันนี้นะครับก็อันนี้เป็น4นิ้วนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับสามารถบิดได้แต่ทีเนี้ยมันจะน่าจะต้องมีเพื่อนช่วยบิดแล้วแหละเพราะว่ามันลื่น โอ้ย อันตรายนะครับเพราะมันมีพิษนะครับมันเห็นไหมเมื่อกี้มันจะฉกหน้าผม <laughs> พูดไปการ์ตูนไม่ได้มันต้องใช้ผ้านะครับเดี๋ยวก่อน มันบิดไม่ได้เดี๋ยวก่อน ไม่ยาวนะยาวยาวไหมยาวไม่ยาว โอ้ย นี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ทากาวนะครับเอาไว้เวลาแบบ น้ำมันลดนะ กลายเป็น3ชิ้นแล้วนะครับที่ถอดออกไป แล้วก็ <laughs> มันทำไมไม่ออก อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดช่วงกรอกน้ำให้มันต่ำลงนะ นี่นะครับ เอาประมาณแค่นี้แหละ โอเคอันนี้เราตัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัด เจ้าตัวนี้ เพื่อที่จะ ถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใช้ข้อต่อนี้ทากาวแล้วก็สวมเข้าไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็ หลังจากที่ตัดตัวกรอกน้ำไปนะครับเราจะมาตัดข้องอ45ตัวนี้นะครับ เราก็เอา ของมาหนุนหน่อย ไม่งั้นเนี่ยมันจะโดนพื้นนะครับมันไม่ลง อ๋อขาดเรียบร้อยนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้มน้ำนะครับแล้วก็ ทำการ เอาเจ้าตัวนี้ออกนะครับเพื่อที่จะใช้งานเจ้าตัวนี้ใหม่นะครับ ข้อต่อ หม้อวาง เอา ดีแท้ ใส่น้ำนะครับให้เยอะหน่อยเพราะว่าท่อเป็นท่อ4 นิ้วนะครับใหญ่ อลังการงานสร้างเอาให้เต็มหม้อไปเลย นี่นะครับเรากำลังต้มซุปท่อกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ใบมะกรูดตะไคร้ไปทีหลังนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คาวนะ <laughs> ไม่ใช่ นี่นะครับก็เราก็ตัดออกมานะครับแล้วเราก็รื้อนะครับนี่นะ ก็นี่นะครับจะเป็นท่อที่ค้างอยู่ด้านในนะครับเวลาตัดเราก็เหลือไว้สักหน่อยนึงแค่นี้นะครับเพื่อที่จะใช้ครีมคีบออกมา แต่นะครับ ก็ได้ปัญญาขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราบิดเลยนะครับมันจะดันกันพื้นที่ด้านในจะดันกันผมก็ใช้เลื่อยนะครับเซาะ1นะครับแล้วก็ตรงข้ามอีก1นะครับเพื่อที่จะบิดเจ้าส่วนนี้ออกมาก่อนแล้วก็ใช้นี่นะครับใช้ไม้ทำเป็นลิ่มนะครับ แล้วก็ตอกตอกตอกลงมานะครับมันอาจจะเบี้ยวบ้างผิดรูปบ้างนิดๆหน่อยๆก็ต้มน้ำนะครับต้มน้ำแล้วก็ เอาท่อเนี่ยมาตีใส่แบบนี้นะครับนิดๆนึงให้มันขยายรูแล้วเวลาเราประกอบเราค่อยอัดเต็มที่นะครับเพราะว่ามันจะเสียทรงไปนิดนึงมันจะเข้ากันไม่ได้นะมันสวมไม่ได้ อันนี้นะครับพอเราต้มปุ๊บอะมันจะเป็นลักษณะนี้ ไอ้ดีกองนะย่ายได้เลย มากองละ โอเคนะครับเดี๋ยวผมวัดไซส์ก่อนเดี๋ยวจะได้ทำนะครับจะได้จบๆไปอันนี้ก็จะเป็นวิธีการขั้นตอนที่ถอดท่อแล้วนะ เราก็ต้มน้ำนะครับแล้วก็ทำแบบที่บอกไปไม่ได้ยากนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำกันออกมานะครับข้องอ45นะครับมันก็เบี้ยวได้นะเพราะมันเจอความร้อนแล้วก็มันก็หดตัวเวลามันเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้มไว้เพราะว่าไอ้ส่วนที่ต้มเนี่ยด้านล่างเนี่ย มันไม่ได้ไซส์นะครับก็คือมันผิดรูปนิดนึงมันไม่สามารถที่จะเข้าท่อได้แล้วท่อ PVC เนี้ย ถ้าผิดรูปนิดเดียวนะครับเข้าไม่ได้เลยนะครับ ทีเนี้ยการประกอบตอนนี้นะครับกลายเป็นท่อหัวขาดอยู่นะเดี๋ยวเรานะครับจะใช้ ข้องอ 45 ต่อตรงท่อนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเมนที่เราดูดน้ำจากตรงนี้นะครับแล้วก็วัดระดับน้ำเรียบร้อยแล้วว่าปกติน้ำมาสูงสุดเท่าไหร่นะครับผมจะให้ท่อห่างจากผิวน้ำประมาณเท่านี้นะครับ1คืบผมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมวัดไว้เพราะฉะนั้นแล้วแต่พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับก็วัดตามไปนะครับแล้วแต่ละพื้นที่ไม่ต้องเอาผมเป็นมาตรฐานนะ นะครับอันนี้ผมเป็นแค่ต้นแบบให้ดูนะครับและที่สำคัญน่ะถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับกรุณานะครับเข้าไปดูในช่องแล้วไปกดใน playlist กาลักน้ำนะครับแล้วก็ดูตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP ปัจจุบันนะครับคุณก็จะได้สาระความรู้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่มาดู EP เดียวนะครับมีมาดู EP นี้แล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยมันมีแค่นี้แหละมันไม่ใช่นะครับผมให้ความรู้ไว้หมดแล้วนะครับทั้งระดับน้ำการต่อนะครับอันนี้การรื้อนะครับแล้วก็ต่อใหม่นะครับหัวกะโหลกไม่ใช้นะครับตอบไปแล้วนะครับดูไปเลยเข้าไปใน playlist นะครับจะตอบไว้หมดเลยและที่สำคัญเนี่ยดูแล้วกดติดตามช่องให้ด้วยนะจ๊ะการกดติดตามไม่ได้เงินนะแต่ถ้าคุณช่วยดูโฆษณาอันนั้นแหละผมได้ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้มีค่าอาหารม้านะครับ มาช่วยๆกันนะครับดูแล้วก็ช่วยๆกันหน่อยกดติดตามนะครับไม่ได้เสียได้หายอะไรนะครับ และที่สำคัญนะดูโฆษณาแหละสำคัญสุดนะครับตอนนี้น้ำหน้าก็ร้อนแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าท่อจะได้หรือยังเดี๋ยวจุ่มดูก่อน ยังนะครับยังแค่อุ่นๆอยู่ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยก็คือพอทำแบบนี้เราจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันต้มแบบเนี้ยมันจะขยายใช่ไหมพอขยายปุ๊บนะครับตัวมันยังไม่ทันหดตัวมันไม่เย็นเนี่ยรีบเอาผ้านะครับเช็ด พอเช็ดปุ๊บ ทากาวเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้หัวเนี่ย ตอกเข้าไปเลยนะครับมันจะเป็นวิธีการที่รวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องวาง step คนให้ดีอันนี้มีดักกี้มาช่วยนะครับเพื่อน love นะครับแล้วก็นี่ครับมองซีอุยโชว์ไข่กางเกงแดงไว้เนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเราประกอบไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับใส่กับตัวนี้ใช่ไหมพอประกอบตัวนี้เสร็จนะครับเราก็จะต่อเข้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวกรอกนะครับพอประกอบตัวนี้เสร็จนะครับเราถึงจะเอามาตีใส่ตัวนี้นะครับดักกี้ได้บอกไว้นะจ๊ะว่ามันจะประกอบได้ง่ายมันก็จริงตามดักกี้บอกนะครับเพราะว่า ถ้าประกอบทีละส่วนทีละส่วนลงไปเนี่ยมันจะยากนะครับเพราะไม่มีจุดตีจุดตอกนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำต่อแล้วกันอธิบายให้หมดให้ฟังหมดแล้วนะเดี๋ยวจะให้ตัดภาพมาดูแล้วกันตั้งกล้องไว้มันช้าแล้วก็เสียพลังงานคนด้วยนะครับจะเที่ยงวันแล้ว ให้มันเช็ดก่อน
อืม
มาอะไร พูดมานี่ พูดแบนี่พูดมามันตุ้ยพูดมามันไอ
แล้วแบบ
ดาหมุนให้หน่อยดาช่วยหมุนนะ โอเคแทะ เดี๋ยวได้ไหม
ตรงไหมได้ไหม
ใส่ ตี ได้ไหม
ได้ไหมล่ะ ไม่ไปน้อยเดียวนี่
เออมาหน่อยเดียวเอง
ไม่ได้มั้งต้องต้มกันก้า
โอ้เข้าหน่อยเดียวว่ะดา
ไม่ได้เอามีดตอกตอกตอกขึ้นแล้วจะแห้งก่อนนะกะ
ฮะ ได้หน่อยเดียวเองอะ
ไม่ได้ไม่อยู่ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่ เอามีดตอกตอกใส่
ไป
ได้อยู่อ่ะ
ไม่รู้แม่ง โอเคได้อยู่
นั้น อันนั้นได้
ตัวนี้เข้าง่าย
เอาเลย ตอกง่ายเลยนั่นอ่ะ
เอา ไอ้นี่องศา อันนี้อยู่อย่างงี้ใช่ไหม ไอ้นี่เข้าอย่างงี้ เข้าอย่างงี้
ปิดแล้วนะ ปิดนี้นะ
ปิดเลย ปิดแก๊สไปเลย
จุด
เอาอันนี้เข้าอย่างงี้ ใช่ไหม
เอออย่างนี้แหละ
แล้วก็ต้องจับตรงนู้นตีตรงนี้ นี่ตรงยังมานเข้ามา
ใช่
หายใจทาต่อ นี่มากอโต๊ะ ใช่ไหม เออดาจับไปด้วยเดี๋ยวทากาวกัน เล็งให้หน่อยด้วยเล็งให้ได้ center ไหนวะ
เอาให้มันถนัดอะตีง่ายอันนี้ตีง่าย
center อยู่ไง ฮะ ไม่ใช่ center มันอะ
อันนี้ไง
นี่ไงเอางี้เหรอ เอางี้เหรอ
นี่ตรงนี้
เอางี้เหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวนะกอ มึงก็ไม่เปิดให้กูด้วย เดาไก่ทา กูต้องสั่งทุกอย่างเลยไอ้เต่า เอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าเสือกเรื่องชาวบ้าน <laughs> มันเรียกใครไม่รู้ คนงาน
อ้าวเล็งดีๆนะ
เอา
ไอ้เต่าไปปุ่น
ดีแบะดีแบะ ได้ไหม ได้ไหม ฮะ
ออกขวาอีก เกิน โอเค เอาไอ้เต่าจับดีๆ นี่อันนี้เข้าดีหน่อยเนาะ
อันนี้เข้า
เออ
ไม่ได้มะ
โอเคทิ้งมันแห้งก่อน
โอ้ย
รอให้มันแห้งดีๆก่อนเสร็จแล้วค่อยไปประกอบไม่งั้นเพราะว่าเราต้องตีตรงนี้กลับเข้าไปนี่เดี๋ยวมันจะอันนี้ ไปละ ครับมันก่อน
โอเค thank you ตอนนี้นะครับเราจะมาประกอบหัว ตัวที่กรอกน้ำนะครับเพื่อที่จะ รอไอ้ตัวนี้แห้งเพราะเดี๋ยวเราจะต้องตอกตรงเนี้ยเข้ากับข้อต่อนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยจะ เล่นเจ้าตัวนี้ก่อนแต่ดูแววแล้วเนี่ยทากาวที่เจ้าตัวเนี้ยน่าจะยากนะครับกว่ามันจะรอบมันจะไหลลงนะครับทาเจ้าหัวนี่เลยดีกว่านะครับ เราไม่ใช้บอลวาล์วนะถ้าเกิดมีใครถามนะครับว่าใช้บอลวาล์วหรือเปล่าไม่ใช้นะครับใช้เป็นฝาเกลียวเนี่ยจะทนกว่าบอลวาล์วเนี่ยจะพังเร็วกว่าเพราะเป็นลูกยาง ต้องให้เร็วนะครับทากาวเนี่ยให้เร็วเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่า มันแห้งแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับ แล้วเจ้าตัวเนี้ยจะต้องบีบนะครับ โอเคสุดข้อนะครับ นี่มาดูตรงนี้เนี่ย ทุบทุบทุบจนสุดข้อนี่ครับเวลาเลลาจี้ดีมา อันนี้ก็คือชนกับข้อที่มันดันไว้พอดีนะครับจะเป็นตัวดันเนี่ยนะ กาวอยู่ลักษณะนี้นะครับ โอเคถือว่าโอเคแล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียดด้านล่างนี้นะ ตรงนี้นะครับ เราก็จะทากาวรอบๆอีกทีนึงเพื่อการซึม การลมนะครับการอากาศซึมนะครับด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งความจริงมันก็ไม่น่าจะซึมได้แหละ แต่ก็เผื่อไว้ก่อนเวลานานๆนะครับ เจอแดดเจอฝน มันจะแห้งกรอบนะครับเราก็ นี่แปะตูดมันไว้ อัดไว้นะฮะ กาวเนี่ยนะครับต้องอันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะที่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ กาวพวกนี้มันมีความเหนียวจริง แต่มันเหนียวแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เหนียวครั้งเดียวในที่นี้ก็คือ ทาครั้งแรกให้มันชัวร์นะครับไม่มีการทาซ้ำสองถ้าทาซ้ำสมมติว่าทารอบแรกปุ๊บนะครับ แล้วมันแห้งเราช้านะครับพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยเราทาซ้ำอีกรอบเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวที่ แทนที่มันจะเหนียวเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวที่ทำให้ผลักกาวชั้น2หลุดได้ง่ายมากนะข้อต่อจะไม่ติดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทากาวผมถึงบอกนะครับว่าทาให้ไวถ้ารอบแรกเราทาปุ๊บมันแห้งนะครับแล้วเราตีไม่เข้าหรือประกอบไม่เข้าเนี่ย แล้วไม่ขูดออกนะครับ แล้วทากาวซ้ำด้วยความมักง่ายหรือความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการอ่ะมันจะทำให้ข้อต่อหลุดได้เร็วมากนะครับคือดึงก็หลุดแล้วนะครับหรือตอกหน่อยหนึ่งก็หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทาแบบนี้ไว้แล้วชั้นแรกนะครับแล้วมันแห้งควรที่จะเอามีดไล่ขูดนะครับผมก็จะมีมีดเล็กอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือนี่นะครับ จะต้องมี มีดพับนะครับ นี่นะครับไว้ขูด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 ไล่นะครับต้องไล่กาวออกนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอเจ้าตัวนี้แห้งแล้วนะเริ่มแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะประกอบเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับตีเข้าไปเลยพร้อมกันตัวนี้ตีได้เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทากาวนะครับเป็นชุดจากตัวนี้มานะครับ โอเค ลุย ต่อเข้ามา ตัว เข้ามาตัวไก่เลยซีนตัว มา เอาเราย่าใหม่ข้างหน้าไงก่อโต้แล้วไหม เอานี่ก็จี้เนาะแต่เนาะ เอา มา ตัวละ คณะช่าง เอาโลมาย่าไหมต่อคณะ โลมาย่าไหม มาทาชาไม่ยาวชากอ เราดีกองกิโล ดีกองข้างล่างเนาะ กว่าดิโล โลเข้ายาวไหมต่อ จะเล่าอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ประกอบกาลักน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำเร็จเรียบร้อยนะครับแก้จากทรงเดิมนะครับที่ตั้งเป็นฉากนะครับสามเหลี่ยม ก็เดี๋ยวเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็สามารถดูที่ภาพหน้าปกได้ หรือใครที่ดูต้นคลิปแล้วไม่ได้เลื่อนนะครับก็จะเห็นอยู่ว่าเราแก้ไขกันเรียบร้อยนะครับจะเป็นทรงนี้นะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้มันตั้งขึ้นเหมือนที่แรกนะครับอันนี้ก็กรอกน้ำง่ายขึ้นและจุดนี้นะครับก็เป็นตัวกรอกน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะกรอกน้ำกันก็ถือว่าเนี่ยเป็นการประกอบที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ นะครับจะได้มีค่าอาหารให้น้องม้านะครับและที่สำคัญเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ตังค์นะครับ มันไม่ได้ตังค์มันอยู่ที่การดูโฆษณานะครับ ตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยเที่ยงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะครับเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมากรอกน้ำนะครับไม่มีแรงแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บวัสดุอุปกรณ์นะครับ นี่ก็คือความรู้ทั้งหมดที่เอามาแชร์ให้ดูนะครับ ไม่มีความรู้ไหนหรอกที่กักไว้นะครับ บอกหมดแหละเพราะว่าไม่อยากให้โง่เหมือนผม นะ โอเคนะครับ ไปละบ๊ายบายเหนื่อย